งั้น
ทำให้ห้องครื้นๆนะ
ขออนุญาตทำพิธีมอบเลยแล้วกันนะคะ ขออนุญาตถ่ายภาพเดียว
อืม
เอามุมไหนดีคะ
ให้มันติดติดนะ
ได้
ได้หลายคน
ข้างบนก็ได้ข้างบนก็ได้ไหม
เราไปพร้อมกันหลายคนได้มีหลายฉาก
ใช่ค่ะ ไปพร้อมกันเลยค่ะ
ยังไงล่ะ
ไปพร้อมกัน
จริง ก็ดีป้ายโรงเรียนก็ดีนะ
ไปโรงเรียนนู่นเลยค่ะ เด็กด้วย ให้ครูบอกใช้เสื้อครู เออมา ใจไหม เดินแผนค่ะ
อาจารย์ทำไมฉากสวยจังเลย
ให้อยู่ประกอบ
ดอกไม้เต็มไปหมดเลย
ดูดิข้างบน
จัดงานแต่งงานมั้งคะ
อีกรูปนะคะหนึ่งสอง โอเคค่ะ โอเค สอง กันเสีย <laughs> หนึ่งสอง โอเคค่ะ
นักเรียนเอาอีกไหมคะไม่เอาแล้ว นักเรียนไปบอกครัวเลยว่าพร้อมทานแล้ว
ที่ยกมาไม่ได้ยกมา
ไม่ได้นะตอนนี้
เรื่อยแต่ถ้าเกิดอยู่ในน้ำมันจะจำกัดไงเพราะว่ากระถางเรามันจำกัด
ไปจะได้พุ่ง
เราก็ต้องตัดมันทิ้งไป
ถ้าดินมันจะงามกว่า
ดินมันงาม
แต่ว่าปลูกน้ำมันก็สะดวกดีมันยกไปตรงไหนก็ได้
แต่ชาวบ้านไม่ใช่กอขนาดนี้นะครึ่งห้อง ไม่พอหรอก ขี้เกียจบอก เยอะ
มันขึ้นง่าย
แต่เราจะปลูกอยู่เราจะปลูก แต่จะปลูกหาบริเวณที่มันชื้นๆหน่อย
เว็บไซต์ส่วนตัว
อาจารย์คะเวลาที่เราโอนเงินเนี่ยเราต้องเขียนข้างหลังด้วยไหม ในวงเล็บ เราต้องเขียนไหม ต้องเขียนเหรอแล้วทีนี้ทางในแบงก์มันจะต้องเขียนใช่ไหมว่า
มันก็ต้องเขียนตามนั้นไม่ใช่เหรอหน้า
ปกติแบงก์เขาจะพิมพ์ไหมคะ มันจะไม่เป็นลายมือเขียนแน่นอน
มันรุ่นเก่าแล้วมั้งอันนี้
อัน
รุ่นสังคโลกแล้ว
นี้ทางเราเขียนเองหรือว่าเพราะว่าปกติแบงก์มันจะพิมพ์หมดเลย
มีอยู่เล่มหนึ่งเก่ามากการเงินเพิ่งมาตรวจ ผ่านไป เขียนได้ไหมเขาไม่เขียน ถ้าการเงิน
แล้วมันมีบัญชีอื่นที่มันเขียนว่าโรงเรียนวัดเกาะแก้ว
ไม่
ไม่มีแล้วแล้วเหลือตอนที่ฟ้านี่คือ
บัญชีต่างหากเลยใช่ไหม
โทษนะคะอาจารย์คุณท่านผอลงรับรองสำเนาค่ะ
ติดโลก
ไม่ได้หรอก กูทำได้
ตั้งชื่อของสมาคมไว้ข้างหลังรอง ไว้ขึ้นต้นแล้ว
ค่ะ
เพียงแต่เอารูปไปใส่
นี่ก็กลับไปแอดอาจารย์
อ๋อ
เพราะว่าอาจารย์แอดไม่ได้อาจารย์เป็น
อ๋อ
อาจารย์ตัวไป
อ๋อได้ ได้
เอาแล้วมีคนมา โอ้ พอเรามาเปลี่ยนนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่
มันไม่กินลูกชิ้นเอาไปไหม กินแต่เส้น
อันนี้มันน้อย อันนี้ตัก
เข้าชาม
ใช่
ใคร
คนรถไม่ทานด้วยเหรอ เออไปไปไปเอานี้ไปก็ได้ของพวกมันใหม่ อันนี้ไปให้เขา เดินเข้ามาที่นี่ก็ได้ ป้าไปลูกไป ป้าไปน่ากิน
ก๋วยเตี๋ยวนี้